อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียน ใครทำเสร็จในคาบรับไปเลย1ดวงนะคะ ครูโบไปซื้อมาเมื่อวาน มีเยอะมาก ใครห้ามซื้อแบบครูโบนะ แล้วมาติดเองนะ เดี๋ยวสะสมได้ของรางวัลปลายปี
ได้คน17ไปซื้อมา
สะสมแต้มไว้นะคะ ครูโบจะแปะไว้ที่หน้า ปกนะคะของแบบฝึกหัด เด็กๆจะได้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็รีบทำงานให้เสร็จจะได้ไม่มีการบ้านนะคะ เพราะว่าการบ้านที่เราสั่งไปนะคะ ไม่ครบสักวัน เราก็เลยต้องสร้างตรงนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆนะคะ ได้รีบทำนะคะ จะได้ไม่มีการบ้านค่ะ ไม่เป็นภาระของตัวเองและผู้ปกครองนะคะ ในไลน์กลุ่มก็จะได้แบบเงียบนะคะ ไม่มีใครถามการบ้านนะคะ ถ้าใครถามคือการบ้านขึ้นมานี่ครูโบจะปี๊ดขึ้นแล้ว เพราะว่าสอนไปแล้วทุกอย่างนะคะ ลืม ลูกศิษย์ครูโบชอบลืม วันนี้วันที่ 25เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ